สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอสูตรดับล่างทุกหลักนะคะ เป็นสูตรใหม่ชุดใหม่หมดเลยนะ รอบนี้ดิฉันยกชุดใหม่ให้หมดเลยนะคะ สูตรนี้ดับล่างทุกหลักใช้แค่ห้าสูตรนะทุกท่านนะ ใช้แค่ห้าสูตรเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าทำบางทีเยอะก็มีผลที่จะหลุดได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ สูตรใหม่ชุดใหม่นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สูตรนี้เดินอยู่ประมาณสิบเก้างวดนะคะ ทุกท่านนะ เดินมาอยู่ประมาณสิบเก้างวด แต่บางสูตรก็อาจจะถึงบางสูตรก็อาจจะเลยนะคะ แต่คือทำเราไม่ได้ทำกะเกณฑ์ขนาดนั้นเนาะ ขอให้เดินที่ผ่านมาใกล้ๆเนี่ยแค่ช่วง สิบงวดยี่สิบอ่าสิบงวดมาเนี่ย ถอยหลังไปเนี่ยเขาเดินก็ถือโอเคนะคะ แต่ถ้าเดินเลยขึ้นไปเนี่ยถือว่า อาจจะทำให้เราพลาดได้ อาศัยว่าเราเดินไปข้างหน้าดีกว่านะคะ ข้างหลังอดีตนี่ไม่ต้องไปพูดถึงนะคะ ถูกไม่ถูกไม่สนใจ ขอให้ข้างหน้าถูกก็พอนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube กันก่อนนะคะ ทุกท่านนะเราเพจใน Facebook กันดีกว่านะ ว่ามันเป็นยังไง คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะ มาค่ะเราจะมาลุยกันดูสำหรับสูตรใหม่ดับล่างทุกหลักห้าสูตรนะคะ อันดับที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยที่สี่บวกหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยสิบหน่วยที่สี่ได้เท่าไหร่คะเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้เลขสามค่ะสามไปบวกหนึ่งเป็นสี่ดับสี่ค่ะอันดับแรกอันดับที่สองนะคะหนึ่งร้อยสิบที่สามร้อยนะคะกับสิบที่สามบวกกันได้ศูนย์นะคะศูนย์นำไปบวกแปด ได้แปดดับแปดค่ะ อันดับที่สามนะคะหนึ่งร้อยสิบที่หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยสิบที่หนึ่ง บวกกันได้เจ็ดนะคะบวกสิบที่สี่ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสองอีกทีเป็นสามค่ะ อ่ะมาดูในส่วนสูตรที่สี่นะคะหนึ่งร้อยสิบที่หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยสิบที่หนึ่ง บวกสิบที่สี่นะคะเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดดับหนึ่งค่ะ อ่ะ ต้องอภัยนะคะขออภัยนะ อันนี้นะคะร้อยสิบที่หนึ่งบวกสิบที่สี่เขาจะมีอยู่สองสามจังหวะเลยนะคะเนี่ยสิบที่หนึ่งสิบที่สี่บวกห้า จะมีบวกห้าอยู่หนึ่งตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นบวกห้านะ ชุดนี้ก็จะเป็นบวกสี่นะคะทุกท่านนะ <laughs> ดิฉันลืม ลืมเอาบวกลงท้ายนะคะเนี่ยเห็นไหม ดิฉันเอาลืมเอาบวกลงท้ายนะคะนั่งทำ ขออภัยนะคะมาเรามาต่อกันดีกว่า หนึ่ง สอง สามสูตรที่สี่ค่ะ ร้อยสิบที่หนึ่งนะคะร้อยสิบที่หนึ่งบวกสิบที่สี่ เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกดับหกค่ะ อ่ะไปต่อค่ะไปต่อ สูตรที่ ห้านะคะ อ่าแสดงว่าตอนที่ดิฉัน เคาะเข้ามาให้มันตัวน้อยลงเล็กลงนี่ก็ถือว่า มันหลุดออกไปนะคะ ร้อยสิบที่หนึ่งบวกสิบที่สี่เป็นสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้าดับห้าค่ะ เราได้เลขดับทั้งหมดมีกี่ตัวคะเนี่ย มีสี่มีแปดมีสามมีหกมีห้าอ่าได้ห้าตัว ห้าตัวนี้ไม่ซ้ำเลยนะทุกท่านนะ เรามาดูที่เหลือห้าตัวมีอะไรบ้างคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้าค่ะ เหลือศูนย์เหลือหนึ่งเหลือสองเหลือเจ็ดเหลือเก้าทีนี้เราไปดูกันในรอบวันที่หนึ่งกันยานะคะหนึ่งกันยายนหกสิบหก เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปด สองตัวล่างออกเก้า หนึ่งค่ะ สิบหน่วยสองตัวคือเก้ากับหนึ่ง ย้อนมาดูนะคะ ดับสี่ดับแปดดับสามดับหกดับห้า ไม่มีเก้าไม่มีหนึ่งนะคะผลปรากฏที่เหลือจากดับก็มีหนึ่งแล้วก็มีเก้าให้เราได้เห็นได้ใช้กันนะคะทุกท่านนะ อ่าหลายๆท่านจะบอกว่าทำไมอ่ะ ตอนที่ทำย้อนไปอ่ะทำไมมันมันถูกมาทุกงวดทุกงวดทุกงวด เพราะเห็นไงคะเราเห็นว่าเออสูตรนี้ตัวเลขที่เราวางไว้เนี่ยมันเข้าใช่ไหมเราถอยไปดูย้อนไปดูก็ก็ถูกถูกถูกไป อ่ะแต่ถ้าเดินหน้ามาเนี่ยมันจะถูกจะผิดก็ไม่มีใครทราบเนาะเพราะเขาก็ถูกมานานนะคะอ่ะมาดูกันต่อในรอบวันที่หนึ่งกันยาไปใช้สิบหกกันยานะคะทุกท่านนะร้อยสิบหน่วยที่สี่ค่ะ เก้าสิบเป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสามได้เลขสาม อันดับที่สองร้อยสิบที่สามนะคะร้อยสิบที่สาม ได้ห้า หกบวกเก้าเป็นสิบห้า บวกร้อยสิบที่หนึ่ง ร้อยสิบที่สามบวกร้อยสิบที่สามบวกแปด เป็นสิบสามอีกแล้ว ห้าบวกสามเป็นแปด สูตรที่สามร้อยสิบที่หนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นเจ็ดห้าบวกสองเป็นเจ็ด สิบที่สี่เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกหกบวกสองได้แปดดับแปดค่ะ สูตรที่สี่ร้อยสิบที่หนึ่งบวกสิบที่สี่บวกห้า เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดดับหนึ่ง สูตรที่ห้านะคะร้อยสิบที่หนึ่งเจ็ด เจ็ดบวกเก้า เป็นสิบหกหกบวกสี่เป็นสิบดับศูนย์ อ่าเราได้เลขดับมาแล้วทั้งหมดนะคะ สาม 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 แปด หนึ่ง ศูนย์ได้สี่ตัว เหลือหกตัวมีอะไรบ้างคะศูนย์ หนึ่งไปแล้วสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้าค่ะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เรามาดูผลที่ออกในงวดวันที่สิบหกกันยานะคะสาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สองตัวล่างออกสี่ หก สองตัวคือสี่กับหก มาดูนะคะทีนี้เรามาดู ดับสามดับสามดับแปดดับหนึ่งดับศูนย์ไม่มีสี่ไม่มีหก ที่เหลือก็สี่หก เต็มคาราเบลเลยนะคะทุกท่านนะ อ่ะมาดูกันต่อในรอบต่อมาสิบหกกันยาไปใช้หนึ่งตุลานะคะ อ่าสูตรใหม่มีสิทธิ์ที่จะดับเอาอยู่นะทุกท่านนะดูดีๆนะคะเอาไปใช้ได้เลยนะ เอาไปใช้ได้เลยรีบเอาไปใช้นะคะจะได้ ไม่ตรงอั้นนะคะไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะ ร้อยสิบหน่วยที่สี่นะคะ ได้สอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะคะได้ดับสามมาแล้วหนึ่งตัว สูตรที่สองนะคะร้อยสิบที่สาม เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าดับห้าค่ะ อันดับที่สามร้อยสิบที่หนึ่งหกบวกเก้าเป็นสิบห้า เออเลขก็ออกอย่างนี้ดีจังเลยนะหกเก้าหกเก้า สี่สามสามสี่อยู่ไปแค่เนี้ย มันวนกันอยู่แค่นี้นะคะทุกท่านนะ ร้อยสิบที่ที่หนึ่งห้า สิบที่สี่ห้าเป็นสิบได้ศูนย์ศูนย์บวกสอง ได้สองค่ะ สูตรที่สี่ค่ะร้อยสิบที่หนึ่ง ห้า สิบที่สี่ห้าเป็นสิบสิบบวกห้าได้ห้า ดับห้าซ้ำแล้ว สูตรที่ห้านะคะทีนี้ร้อยสิบที่หนึ่งห้า สิบที่สี่ห้าเป็นสิบสิบบวกสี่ได้สี่ดับสี่ค่ะ อ่ามาดูสูตรที่สี่ใหม่ดูสิ ร้อยสิบที่หนึ่งได้ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้าโอ้โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะสามห้าสองห้าสามสี่ เหลือหกตัวค่ะรอบนี้มีอะไรบ้างคะหกตัว ศูนย์หนึ่งสอง สาม สี่ห้า ยิงยาวเลยนะคะทีนี้หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้าค่ะ หกตัวคือศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้านะคะทีนี้เราไปดูกันนะคะว่า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้ามีให้เห็นไหมในสองตุลางวดถัดไป หนึ่งตุลาคมหกสิบหก เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สองตัวล่างออก หก หกนะคะถ้าดับเอาอยู่นะ สั่งขนมสั่งก๋วยเตี๋ยวทานได้เลยนะคะทุกท่านนะแบบ เลขดับถ้าเดิน เดินยังไม่เยอะมากเนี่ยถือว่าโอเคนะถ้าเดินเยอะเกินก็อะไรก็ตามชอบหลุดนะคะทุกท่านบอกได้เลย ดับสามดับห้าดับสองดับห้าดับสี่นะคะถูกค่ะไม่มีหก รอบนี้มาเบิ้ล เข้าตัวเดียวก็คือหกหกก็มาเลยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในรอบดีเดย์กัน อบอ้าวมากเลยทุกท่านเอ้ยฝนตกอีกแน่ๆเลย ฉันไม่ชอบหน้าฝนชอบหน้าหนาว นอนสบายดีนะคะ ห่มผ้าแบบมิดตัวเลยนะคะสบายเลย แต่หน้าร้อนนี่เปิดแอร์ขนาดเปิดแอร์ยังจะแทบเอาไม่อยู่ อ่ะมาดูกันนะคะทุกท่านหนึ่งตุลาไปใช้สิบหกตุลาคมนะคะ อันดับหนึ่งร้อยสิบหน่วยที่สี่นะคะร้อยสิบหน่วยที่สี่บวกกัน หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสองนะคะได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามโอ้โห มาดูอะไรนี่นิดนึง อ่ะ นี่สองนี่ได้สองนี่ก็ได้สอง รอบจะมาเนี่ยแต้มสองเนี่ยซื้อทิ้งไว้ได้เลยนะทุกท่านนะเนี่ยสามตัวหน้าสามตัวท้ายเนี่ยอะไรลอตเตอรี่เนี่ย อ่ะสามอีกแล้วนะคะรอบนี้สูตรที่สองร้อยสิบที่สาม สี่บวกสองเป็นหก หกไปบวกแปดเป็นสิบสี่ค่ะ สามกับสี่มาแล้วสูตรที่สามค่ะร้อยสิบที่หนึ่ง ได้แปด แปดบวกสิบที่สี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดดับหนึ่งค่ะ อ่ะอันดับที่สามค่ะ อ่ะอันดับที่สี่นะคะร้อยสิบที่หนึ่ง แปด สิบที่สี่หนึ่งเป็นเก้า บวกห้าเป็นสิบสี่ ซ้ำแล้วเนี่ย ไม่ชอบเลย ไม่ชอบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ <laughs> แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สูตรที่ห้าค่ะ ร้อยสิบที่หนึ่ง ร้อยสิบครั้งที่หนึ่งนะคะ ร้อยสิบครั้งที่หนึ่งนะ แปด บวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม โอ้โห รอบนี้ไม่ได้อะไรเลยทุกท่านเลย ได้เลขดับอยู่แค่สามตัว สาม สี่ หนึ่ง แค่นั้นเอง สี่กับสามก็ซ้ำ เหลือเจ็ดตัว ยังไงก็มานะคะ มาดูกันมีอะไรบ้างคะ อ่ะ กลายเป็นว่าเลขหนึ่งดับสนิท ดับไปแล้ว จะหลุดไหมเนี่ย อ่ะ ยังไงก็เอา มาดูกันนะคะ ดับเลขหนึ่งเนี่ย หลักสิบของเรานี่ที่ตัดนี้เหลือเลขหนึ่งเท่านั้นนะ ที่เหลือจากดับ ไอ้สูตร ร้อยฟองนะคะ ชุดพิเศษ ศูนย์ หนึ่ง ดับไปแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้า เจ็ดตัวเลยนะคะ ทุกท่าน ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอายังไงดีทีนี้ ดับล่าง ทุกหลักนะคะ ห้าสูตร ดับแค่สาม แค่สี่ แล้วก็แค่หนึ่ง กลัวหนึ่งหลุดจังเลยค่ะรอบนี้ หลักสิบของเราเนี่ย ที่ตัดแล้วนะ นอกนั้นก็อาจจะเป็นการ ก็ อาจจะ สูตรอื่นหลุดก็ได้เนาะ ค่อยว่ากันอีกที อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะเป็นยังไง ต้องแบ่งเป็นสองล็อกแล้วนะคะ ทุกท่านนะ อันนี้มัน ก็คือ สิบหน่วยเลยนะ อ่ะ สิบหน่วย เพราะว่าเหลือแค่ที่ไม่เยอะ ดิฉันก็เลยขอวางเป็น แบบนี้ไปเลย เอาอย่างละ อันหนึ่งสาม อันหนึ่งสี่กันแล้วกันนะ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง ห้า หก อ่ะ ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ เจ็ด แปด เก้า นี่ถ้ามาเบิ้ลมาเบ้นอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ เบิ้ลก็เอาเราไม่อยู่นะคะ ทุกท่านนะ บอกคำเดียวว่าเบิ้ลก็เอาฉันไม่อยู่ อ่ะ เรามาดูกัน นี่คือ สิบหน่วย อันนี้คือใช่ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าตัวเลขมันเหลือตั้งเจ็ดตัวนะทุกท่านนะ ดิฉันวางซ้อนกันเฉยๆ คนละตัว ถ้ามาก็คือศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกอย่างเงี้ยสอง ศูนย์ สอง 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 ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าไล่ไปเลยนะคะทุกท่านนะไล่ไปเลยนะ อันนี้คือสิบหน่วยตรง ทีนี้เรามาดูมาชนกับสูตรสิบหน่วยตรงๆในชุดนี้ดู อันดับแรก อันดับแรกเราต้องเอามาชนกับชุดนี้ก่อน นี่คืออะไรที่แบบ นี่ค่ะ สูตรนี้สองกับศูนย์นี่ ไม่ต้องไปสนเลยนะคะเพราะว่าดับแล้วในหลักสิบถ้าจะไปวางวางหลักหน่วยได้นะคะหลักหน่วยคือเลขศูนย์ได้ แต่อย่าวางหลักสิบ อ่าหลักหน่วยเน้นได้นะคะแต่หลักสิบอย่าไปเน้นนะคะ หลักหน่วยนี้เน้นได้เลยเนี่ยหลักหน่วยเลขศูนย์เนี่ย ส่วนนะคะ มีอะไรอีกที่เหลือจากดับหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีไหมคะ หนึ่งไม่มีมีห้ามีหก มีเจ็ดมีแปดมีเก้าปาโท ชนหมดเลยหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะคะก็คือศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ปัดโท เอาแล้ว เอาแล้ว หลักสิบศูนย์กับสองนี่คือเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยนะคะอย่าไปแตะเขาเลยนะสองกับศูนย์เนี่ย คือสูตรที่เจ้าพ่อเจ้าแม่เลยนะคะอย่าไปแตะเขาเลยในหลักสิบ อ่ะส่วนหลักหน่วยเนี่ยคุณจะว่ายังไงที่เหลือจากศูนย์กับสองแล้วก็มีสามกับสี่อีกเนี่ย ก็อันนี้ก็ถือว่า โอเคนะคะ ดิฉันมั่นหมายว่าเลขหนึ่งน่าจะมาอยู่น่าจะเอาอยู่ น่าจะเป็นเลขหนึ่ง แต่ก็อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้นะ หลักสิบไปเน้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าไป เพราะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ดับทุกหลักงวดที่แล้วเข้าเอาอยู่หมดเลยนะ เลขดับเนี่ย แต่รอบนี้นะคะไปชนเลยเห็นไหม เก้าแปด ห้าเจ็ดเนี่ย ในชุดเนี้ยหลักสิบนะห้าหกเจ็ดแปดเก้า ชนดับทุกหลักหมดเลยแต่ดับทุกหลักสูตรนี้ มีให้เห็นดับอีกสูตรนั้น ไม่มี มีเลขหน่วยเอาง่ายๆคือมีเลขศูนย์ตัวเดียวสำหรับ หลักหน่วยหรือ ส่วนหลักสิบไม่ต้อง อ่ะ ตัดสินใจเลย ถ้ามาลักษณะนี้นะทุกท่านนะ ฟันศูนย์ที่หลักหน่วย ฟันศูนย์ที่หลักหน่วยนะทุกท่านนะยืนศูนย์ไว้ แล้ว ศูนย์กับสองไม่ต้องใส่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่ เหยียบ มิดด้ามได้เลยนะคะ ฟันศูนย์ที่หลักหน่วยนะคะรอบนี้นะเพราะมีศูนย์ตัวเดียวที่ชน หนึ่งกับสี่ก็ไม่มีศูนย์ตัวเดียว อ่าจะเป็นยังไง อันนี้แหละคือประเด็นหลักทีนี้นะคะ เราจะไปดูกันในอันดับต่อไปก็คือ ในชุด สิบหน่วยหลักหน่วยชุดนี้ หลักดับหลักหน่วยล่างชุดนี้ไม่มีศูนย์ ดันไม่มีศูนย์นี่สิดิฉัน กลัวเหมือนกันนะเนี่ย มาลักษณะนี้เนี่ยกลัวเลยเนี่ย ไม่มีศูนย์เลยแต่ไปมีหนึ่ง ไปมีหนึ่งแล้วไปชนกับสูตร ดับ ทุกหลักอะ ยังไงดี เอาไงดีคะหนึ่งเจ็ดแปดเก้าอ่ะก็ตามนี้แหละ ชุดนี้ก็จะเน้นอยู่ที่ตรงนี้นะคะสำหรับสิบหน่วยล่างตรงๆอ่าตัวเน้นก็จะไปอยู่ในชุดนี้แหละตัวเน้นเน้นเอาก็เน้นไปตามนี้เลยนะคะ ห้าหนึ่งแต้มหก เดี๋ยวนะดิฉันขอดูแต้มดิ เอาแต้มหกไปอยู่แต้มรองนะคะเริ่มรองห้าหนึ่งแต้มหก ห้าหนึ่งห้าเจ็ดแต้มแต้มเด่นมีห้าเจ็ดห้าแปด มีไหมห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปด อ่ะ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ดหกแปด หกเจ็ดมีแต่หกแปดไม่มี ห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็หกเจ็ด หกเจ็ด เฮ้อเฮ้อ รอผลรอผลนะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันไปเรื่อยๆ ไปดูในส่วน ดับ ต่อไปในส่วนสูตรต่อไปนะคะ ถ้าเอาจริงๆนะถ้าชุดนี้ถ้ามาสองตัวนะอันนี้เขาก็มาสองตัวนะสูตรเนี้ยดับหลักสิบล่างชุดเนี้ยเขาเดินสองตัวดีมากเลยนะทุกท่านนะ นี่เห็นไหม หกกับเจ็ดมาเก้ากับหนึ่งมา สี่กับหกมา อันนี้ถ้าจะว่าสองตัวก็ได้นะคือหกหก นะคะ แต่นี่ไงดิฉันไม่ได้ทำยาวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวเลขนะ ถ้ารอบนี้ถ้าเข้ามาสองตัวอีก จะเป็นอะไรอ่ะ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หก อะไรประมาณนี้เหรอคะ อ่ะห้าอยู่หลักสิบ ก็จะเป็นชุดนี้ ห้าเจ็ดไม่มีเจ็ดดับไปแล้ว จะเป็นห้าอะไรล่ะ ห้าหกก็มี ห้าเก้าก็มี เออ แต่แต้มหนึ่งมีไหมล่ะ แต้มหนึ่งมีไหมล่ะ แต้มหนึ่งมาเป็นแต้มรองนะคะ ก็จะเป็น ห้าหนึ่ง นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ ทุกท่านเอ้ย เดี๋ยวเราค่อยประกบกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเอาจริงถ้ากลัวหนึ่งมาเอาหนึ่งวางสิบหน่วยไว้อีกได้เลยนะเนี่ย ชุดเนี้ย ใช้หนึ่งวางสิบหน่วยได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ากลัวหนึ่งจะมา โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ อ่ะ วางหนึ่งนะคะ ขอวางหนึ่งเพิ่มกลายเป็นว่า หนึ่งสิบ หนึ่งหลักสิบ หนึ่งหลักหน่วย นะคะ โอเค ประมาณนี้ เข้าใจไหมคะ ถ้าท่านรูดไปดูไม่ได้ฟังรายละเอียดนี้ไม่เข้าใจแน่นอนบอกคำเดียว อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้รอบนี้ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ